พอนึกชีวิตคนกัดแต่แจงตัดยางจาง
กัดจริงโบตัดยางจางนี่
หมดต้นทางเหนียวหยุด ไรจุดหมาย เจ้าแต่หากินไปวันๆพอกันใจแต่ไม่เคยได้ลิ้มลอง ไม่เคยได้กินของดี นึกแลตาเจงยางเองก็ไม่ นึกแลตาเจงแล้วยางเองก็ไม่ ชีวิตกูกว่ากว่าอยู่ภายใต้กองจี ปีแล้วเดือนหกคนมันตกทั้งปีรายได้ไม่มีกูเป็นหนี้เรื่องรัง เจ้ากองชวนใจดีจึงตีเดือดร้อนให้ยืมยางใกล้ก่อนก่อยตัดพรที่หลัง ปีแล้วทั้งปีกูเป็นหนี้เรื่องรังเจ้าแกมาทักว่าได้ฮักกันต่อได้
มาใกล้กี่อย่างมั่ง
ใกล้กี่อย่าง ใกล้กี่อย่างได้กับง่ายด้านค่ะเพราะถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้เช่นไหม จนได้แจมจนได้แจมเมืองไทยไม่น่ามามีปัญหาครอบครัว เมียเพื่อนไม่รู้แต่เมียกูแล้วไม่ไหวไม่รู้ต่อใดที่มันอีก้าวใจผัว น้ำตาไม่งับมันหยอดทับเมื่อนัวปล่อยตัวรุมรำมันจำหลักยิง บายิงก็ไม่ได้เล่นไฟก็มันว่ารูปยากินเหล้ามันจะมาเต้ากูทุกที พอไม่ได้ใจมันไม่จวนควนชวนยิงไม่ชอบไม่ทำไม่ง่ายความร่วมมือ พอเรายุ่งมาสักทีเจ็บนี้เจ็บนั้นเจ็บได้ทุกวันได้เรื่องนั้นกูไม่เชื่อ ก้องเจ้าอิดมันกี้จิตโตปลือก้องอิดเดียวเหนียวปลือเหนียวเหมือนอีตาย เรามาแม่ไม่มั่งมันยืนด่าตัวฉันต้องให้นอนอยู่กับมันปะกุยงั้นมันไม่ง่ายออกกันเลย ยอมกันมั่งเพื่อเป็นกำลังใจใจไรก็ได้เพราะโบใจเราชั่ว ก้องแถวคิดมันกี้จิตไปไหนอีได้ก้องไรเพราะไหนไหนกับพัว ไม่ต้องให้ชวนมันต้องมาควรรู้ตัวที่ว่าที่เจ้าใดพวกไปตัดยาง ที่ข้าวที่ทิพกูแล้วจะเดินนัดนอนแล้วแต่โทรทัศน์รำชัดสักพัง พอพิจานีมาทำดีให้จัดยางตัดตำพี่กูไม่มีอารมณ์ คืนนั้นกูมาจิตมานอนยิบมาไว้แน่นกูเก็บความแค้นเป็นคะแนนสะสม หาทางออกเพื่อจะกอกอารมณ์งมผ้าป่วยหาตัวถวยตามเคย ว้า
ดูนี่แล้วยังช่วยตัวเองอยู่นะ
เอาให้เคยช่วยละเพื่อน ให้เคยช่วยละที่รัก มันเพื่อกระตรงมืออันนี้กูเนี่ยนะจริงเออ พระเจ้าต่างอา
เวนจังหู
เฮ้ย แล้วเมียเราก็จริงเออเหลือเกินดีแม็ด มันเชี่ยอยู่อีก
เรื่องไร
ขี้จิตอีไต ทำใจพวกก็ได้ง่ายหมดแต่ถ้าพวกอันตะคิดแต่แม่เอ้ยอย่าเจ้าดูแต่งมันนะ บ้า
ถึงขนาดนั้น
เออ กูรับได้จริง รับไทยให้กี่แหละ จังโลกจังล้านที่เป็นดินบานจังไปจึงเล่น ว่าต่อไปอย่าเตรียม เออ
แล้วมึงได้เมียมากี่คนเลย
ลุย แต่ละคนเลิกกันเป็น อันพอเลิกเมียใจกูไปอยู่จะนะ ไปได้เมียแขกอ๋อ
ได้เมียแขก
เออเป็นอิสลาม เจออะไร รูเมนะ เจออะไรนะรูเมนะ
นำคุณเลย
รอดอมาแท้อ๋อ พอตุมจากอิสลาม ก้าวแต่ตุมจากอิสลามมันมีปัญหา
มีปัญหาเพื่อ
กาพอกูตุมจากอิสลามพอกันจะได้ตุมกันไอ้ที่ มันมีปัญหากับพ่อตา
มีปัญหากับพ่อตาเพื่อ
พ่อตาด่า นี่ให้กูไปก้าวตูเรา ให้กูไปมัสยิด ก็ไปก้าวตูเรากูไปก้าวตูเราก็กูทำไม่ถูกอะไรจึงพอกูคนไทยพูด ทีนี้ไปพอไปเป็นอิสลามกูทำไรไม่ถูก ก็พอว่ากับโซตาว่าให้ทำตามน้องเมีย น้องเมียก็จัดการเองแหละน้องเมียทำไรกูทำหัน ขนาดเนี้ย อาจจะแล้วก็ล้างตีนล้างไรไปดูเรา พอไปถึงกำลังจะโกงโกงยืนมายังอยู่พอดีไอ้เด็ก พอยืนมายังกันเสร็จแล้วทีหลังกวนยืนหน้า ไอ้ดาลุล้อไอ้น้องเมียกู ว่า เมียมึงเจอรูเมนะ น้องมันเจอดาลุล้อ อ่ะ ว่าถ้าได้ลูกมันต้องได้เจอฮาลุลิ เกินไป ครับพอมึงยืนหน้าไอ้น้องเมีย กูยืนหน้าไอ้ดาลุล้อพอกูโกงโกงตะวันกูก้มลงไปมายัง พอกูก้มไว้ปลาย ไว้โตก่อนเนี่ย เสร็จแล้วกูลืมนุ่งกางเกงในกันนั้นเอา กะลูกเคยรอ กะลูกเคยรอน้องเมียก็ไม่ว่าไม่ว่างมันกลัวเผื่อนเห็นหนกเคย ปีเคยมันเป็นอันเนี้ยมันกูวางมือดีดปล็อก กูจับมั่มไม่จริง จึงจะเร็วกูว่าเช่นพอโจตาว่าเร็วว่าทำไรต้องทำให้เหมือนไอ้น้องเมียกูเข้าใจว่ามันดีดหลกเคยกูก็ดีดต่อไปเป็นอันเนี้ย กูก็ห่างกันนัดเนียนกูดีดเพียกเดียวยันมันปลัดแย่กี่หนังเลยตัวก็เคยโตยม้ามแล้วเลย รบมาถึงก็มาก็ตากันเตือนเม็ดตั้งตูเรามึงว่าโตไปถึงโตตาโตตาว่าเลิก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 กูไม่เอาแล้วกับโลกกู ปอนกูเรียนไปโยภูเก็ต ไปโยภูเก็ตไปโยป่าตอง ไปทำงานอยู่ป่าตองปฏิได้กับญี่ปุ่นคนเรา ได้ญี่ปุ่น เสือร้อยปิโตจัง อ๋อ มาท่านเป็นก็มึง เด็ดโยกกินกันมาได้นานเลย โยกันมาหลายวันไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจกันเพื่อบอกว่าปนนี้มันว่าปนโนกว่าปนโนมันว่าปนนั้น นั่นเนี่ย เลิกกัน ตัดสินใจ เปลี่ยนกับไปก้อเมียคนเราเจ้าน้อย มาก้อเจ้าเจ้าตรงเนี้ยเจ้าเจ้าบางกัน มาก้อเมียบางกัน ทีนี้โตตาก็ว่า เขาย้ายนี่ เขาก็ว่าปนี้นะร่วงน้อย นะเป็นน้อย ให้ช่วยทำเรือนให้เจ็ดนะ ช่วยทำเรือนให้เจ็ด แต่ใครเขายกหลกเท้าให้แต่งงานแล้วเรือนที่กูทำมาเนี่ยเป็นสินสอดนั่นเนี่ย กูตัดสินใจกูทำเรือน เจ็ดหลังหนึ่ง หลังกี่ลานมาที่เรานี่ ยกเป็นน้ำนี่ ก็ กลางวันก็ทำหน้ากันไปนี่เนี่ยกลางคืนก็ขึ้นมานอนบนน้ำ แต่แม่แต่ว่าแม่ยายว่าอย่านอนให้ถึงกันก็ลูกเอ้ยเผื่อนี่ว่ากู ตัวไรกันกลางแต่น้อยๆจ้ะ แต่รู้อันมันยังรู้เดียวนี้ ยังห้องเดียวแต่วันในห้องนอนห้องกินข้าวห้องรับแขกก็ยังห้องเดียวแต่วัน เออจันนี่แหละ เปลือ แต่ทีนี้กูไม่ได้ทำพลือแล้วแล้วกูจากมาถึงกันกลางกันน้อยๆเนี่ย พอกันจากออกจากมาถึงกันกลางเขา เข้าใจแล้วว่าเมียกูต้องนอนตานู้กูนอนตาจากนี้ ก็คือนั้นกูควัน แบบเรือควันแบบเมีย กูนอนนั้น มันลังมากู ควัน ยกขึ้นถึงกูจัดการกู แปลงเหล้าไป แปลงเหล้าหลูจากไปจานูพอกูนี่ไปถึงปั๊บ แมวมันเข้าใจว่านู้ มันก็หยับปุ๊บ กัดพักกูก็ตกลบพึกมันเจ็บไปเจงโอ้ เล่ได้ก็มันเจ็บ ว่าเลือดดำออก โอ้แต่แมวกบโอ้ กูเจ็บไม่รู้โยไหนแล้วกูเว้วเว้วโดดลงน้ำพอโดดลงน้ำลงไปแช่ในคลองฟัก ได้เย็นเย็น ยังชัวแล้วนะยังชัวอีกไกลดุงแล้วกูก็ตัดสินใจ ขึ้นรันขึ้นมาจากคลองมานั่งยองน้อยยองเจ๋วว่าดอยมันจัดเพื่อไอ้เจ๋งถ้าว่าหัวเย็นวาบ รอย กันแล้วลูกหินละปลามันอยู่ กูย้อนน้อยย้อนเคยน้อยลงบนหินละปลาหันนี่กันเดียว หินละปลาล่วงตา ถึงกว่าห้ารอตายเดียวกู ก่อยโอมีน ทดขึ้นว่าเดยก่อยโอมีน แล้ว ก้อยก็จำน้ำอยู่กับวินนั่นเอง กูก็อมก้อยก็จำน้ำอยู่กับวินอมขึ้นไปทดตีกันตีกันตีกัน จึงจังปลื้อล่วงตากันลงเห็นพอดีเลย ล่วงตากันลงมายืนเหี่ยวพอดีเห็นกูโอมบินจำน้ำอยู่กับก้อยขึ้นไป เจ็ดแม่ปฏิเอาไว้ตายตีไอ้ตายตีไอ้ตาย ไม่ใช่ว่ารบมันใจ ว่าลวกหนุ่ยมันดีแต่หนุ่ยมันแก้ได้อันนี้เป็นโลกก้อยเราต่อเจ้าต่อเรืออยู่แล้ววันนี้รบมันใจพอแต่ว่าเอามาใจเอามาใจอย่าแดดแบมคุยให้ใจงานต่อเจ้าต่อเรือวันนี้หลับไข่ไว้แล้วอ่ะเอา เฮ้ยยะ กูอีบอก เดี๋ยวจะไม่บอกกูแรงไม่ทัน ว่าเจไม่ใจหลับ ไอ้นี่เป็นการแจ เอาก้อยโยนลงบนหินว่าอย่าให้มันเจ็บ แล้วตั้งแต่นั้น เอ้ยทีหนึ่งแล้วไปได้เมียปะดุง ตัวนั้นก็ทำหน้าเลย เขาทำหน้าตั้งแต่แล้วให้กูหาบก้าว ไอ้เจงกูหาบ ว่ากูดับลงไปรอยว่าเลี้ยงเลย กูดับลงดับลงโกมันก็ยืนย่อโยไม้พี่หนุ่ยเก่งว่า หาบก้าวก็จัดเจนเลย ว่า หาบรอจะได้พี่น้อยกว่าดับลงเลยน้องดับลงเลย มันดับลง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 คิดว่าเต็มแท้กูยกขึ้นมึงเชื่อไหมหลันดังกระเปียว แต่จับจำใจดีตัวเชื่อแล้ว ว่าเดิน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 เคียงกันไปกับโกมันแล่งกันไปพลางว่าพี่นุ้ยเรา น้าปั่นเปลือเปลือกับปีจ้างไอ้ปีอับก้าวแก้งปันนี้น้องเก็บก้าวจ้างไอ้ปีงับจ้างเราเลือกเบียร์ปีนจ่ายิดยิดลูก ก็พอไปจึงแก่จึงเลื่อนแล้วนี่พอแก่จึงเลื่อนแล้วโบยิงกุบตามมือคำหนึ่งโกมันกุบตาม แล้วพี่นุ้ย มาพลัดบามั้งไหม ว่าเนี่ยกำลังอีพลัดกับน้องกูกุบปลิกหรือไม่รู้มึงว่าเหยียดแมมเดินลบไปหน้าเรา อ๋อ เร็วน้อยแล้วพลัดด้วยกันเดินลบไปหน้าไม่รู้กูปลิกหรือ อย่างโยบางั้น ตกลงงั้นลบไปเดินไปหน้าเรากูอ้อมหลงอ้อม แต่ไม่รู้มันปันนันจังเป็น แล้วเด็กมึงกูเบี้ยวตัวกูพันไปนี้ แล้วก็เดินลบหลังเรา เอาเอ้ยต้องใช้อยู่ สวัสดีครับพี่ เอา ก็มาหน่อย เอา สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชื่ออะไรเหรอครับ อะไรนะ พี่ชื่ออะไรเหรอ เออหนูน้อยครับ อ๋อชื่อพี่หนูน้อย แล้วก็หลังแล้วครับ
เพราะมันเจอเองกับ
อ๋อ แสดงว่าพี่พูดภาษาพี่ก็ได้นะครับ ผมฟังได้ครับ ผมฟังได้นะครับครับ คือพี่เป็นคนที่แหลงเชืองแล้วครับ อะไรนะพี่แหลงเป็นที่เชืองแล้ว อ๋อมันเชื่องแล้วเหรอครับ ได้ครับ อ๋อ พี่ดีเป็นใครมาจากไหนเหรอครับ ผมเองผมลืมแนะนำตัวว่าผมคือเจ้าฟ้าชายจักริน ผมเดินทางจากนครอวันตี นะครับ อ๋อนี่เจ้าชายเหรอ ครับ ลูกง ภาษากลางเลยโอ้ลูกง นี่เจ้าชาย ครับ แล้วพี่สองคนนะครับ ไอ้ผมเองก็เจ้าชาย โอ้พี่เป็นเจ้าชายด้วย มันเนี่ย และทั้งสองพระองค์นี้เป็นเจ้าชายทั้งหมดครับ แล้วพี่ ทรงพระนามว่ายังไงเด้อครับ น้องชื่ออะไรแล้วก็ น้องชื่ออะไรแล้วก็เจ้าชายเปรตเลย ผมชื่อจักรชัยจักรินครับอ๋อเราชื่อละไม้ใกล้คลึงกันเลยผมนี่คือเจ้าชายชักดอกครับ ผมนี่คือเจ้าชายชักดอกครับ เอาเจ้าชายชักดอกแล้วโปรงหลังเลยครับไอ้นุ่นเจ้าชายชักเลื่นครับ เจ้าชายจักหลอกกับเจ้าชายจักลื่น ไม่ทราบว่าอยู่เมืองไหนครับน้องอยู่จังไอ เมืองไหนแล้วก็ ผมอยู่นครอวันตีครับอ๋อพวกผมสองคนอยู่นครกองที่ครับ โอ้ บ้านเมืองคุณนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับมันเป็นเมืองตกสำรวจหรือยังไงครับ ไม่ใช่ตกสำรวจอะไร คือคนที่ไม่ค่อยไปมาหาสู่ที่บ้านของ กับผมอ่ะเพราะกลัวว่าระเบิดชีวภาพกันครับ โอ้ บ้านพี่มีระเบิดชีวภาพด้วยมันพลัดเบยเลย ถ้าดูพลัดเบยเนี่ยต้นหมากไม่เคยไป เราไม่เจ็บไปใช้กับยางก็ไม่ออกกับ อ๋อแล้วพี่ สองคนนี้เสด็จไหนเด้อครับเนี่ย คือประกาศกฎหมายครับ โอ้ประกาศกฎหมาย มีกฎหมาย ด้วย ใครเป็นคนร่างกฎหมาย นะครับที่บ้านผมเมืองผมนี่สนช.เป็นคนร่างกฎหมาย และที่บ้านของพี่เราร่างกันเองนี่ โอ้เก่งนะครับเนี่ย ร่างกฎหมายเองด้วยครับ วิธีร่างกฎหมายนี้ต้องทำยังไงเหรอครับ วิธีเขาร่างกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำยังไงเหรอครับคือง่ายนิดเดียวไม่ยากอะไรเลย วิธีร่างกฎหมายก็ร่างง่ายๆนี่ คือว่าตอนแรกหามีดมา คือมีดมาเล่มหนึ่ง เอามีดมาทำอะไรเลยครับเอาไปตัดกฎหมาย เสร็จแล้วลับทุกเช้าลับ แล้วก็ใช้ เกียงเอาคาดหัวเข้าไปแต่เราไม่จะร่างกลางวันเรื่องร่างตั้งแต่หัวรุ่ง โอ้ เริ่มร่างตั้งแต่ยังไม่สว่างเลยครับครับ ไปร่างกฎหมายเรา ร่างกฎหมาย เราไปถึงเอากฎหมายเอามีดไปตัดกฎหมายตัดกฎหมายแล้วก็เอาบล็อกไปโซ่กฎหมายครับ ทำอะไรนะไปโซ่กฎหมายครับบล็อกรู้จักไหมบล็อก หมายถึงไอ้กะลาอ๋อกะลา ครับเอาไปโซ่กฎหมายพอกฎหมายมันทำท่าจะหยุดไหล เราก็เอาถังไปถึงเก็บกฎหมายเก็บกฎหมายแล้วเอามาถึงเตะใส่เบ้า ต้องเทด้วยนะครับมันต้องเท ต้องเทพอเทใส่เบ้าพับก็ใส่น้ำส้มลงไปแล้วก็กวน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  ทำไมต้องกวนนะครับอ๋อไม่กวนกฎหมายมันไม่เข้ากันครับ พอกวนปั๊บพอทิ้งไปสัก15 นาทีกฎหมายมันแข็งตัว พอกฎหมายเริ่มก่อตัวปั๊บ เราก็เทออกจากเบ้า พอเทออกจากเบ้าแล้วก็มือไปตบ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  บางคนก็เอาตีนขึ้นไปเหยียบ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 โอ้ต้องเหยียบด้วย ถ้าไม่เหยียบตัวเดี๋ยวจะเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเจ้าชายจักรเลื่อนไม่ได้ครับ อ๋อ ทีนี้เป็นขั้นตอนของต่อไปเป็นขั้นตอนของเจ้าชายจักรเลื่อนเป็นคนอธิบาย เจ้าชายจักรเลื่อนว่าไงครับ
คือพอหลังจากที่ เขาเอากฎหมาย มาป้อนเข้าไปในจักรเลื่อนแล้วเรานั่งยองๆพอนั่งยองๆปั๊บนี่เราพยายามบิดให้จักร ให้เครื่องคอมพิวเตอร์มันลงระยะเท่ากันทั้งสองทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้เราก็ ใช้ผัดครับ
ต้องผัดด้วย ไม่ใช่ผัดกินนั่น ไอเราผัดเนี่ยให้ใช้เด็กหมุนอ่ะ อ๋อหมุนอะไรหมุนคอมพิวเตอร์ เขาต้องหมุนหน่อยครับครับต้องหมุนครับ เพราะว่าถ้าที่บางแห่งเนี่ยเขาจะ ต้องใช้เครื่องจักร แต่ที่เราใช้เครื่องหมุนมือครับ อ๋อหลังจากนั้น
พอว่าได้ที่แล้ว พอเล็งได้ที่แล้วเราก็พ่นเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ พอเราเพื่อนเข้าไปคอมพิวเตอร์ต่อไป ก็ส่งหน้าที่ให้แก่เจ้าชายจักรดอก
ทีนี้ถึงขั้นตอนของเจ้าชายจักรดอกแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็เราก็มารับจากเจ้าชายจักรเลิศแล้วเอามาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเจ้าชายจักรดอกต่อไป พอ ป้อนกฎหมายเข้าไป จำท่าจะจุดเราก็ประทับตราลงปรมาภิไธย ต้องประทับตราด้วยไม่ทับกันไม่ได้หลายเจ้ามันลำกัน อะไรนะมันลำกัน หลายเจ้ามันลำ ตาประทับตราลงปรมาภิไธยของใครของมัน เสร็จแล้วก็พาไปตากแดด ตากให้แห้งนะ ถ้าไม่แห้ง มันจีนจะหัก มัน กฎหมายอะไรของมันวะ ฮ่าฮ่า กูลอกได้ทีไอ้จริง มึงอย่ากลัวไอ้ก๊อฟ
คือองค์ใจ
มันออกผมรู้แล้วรู้ตั้งนานแล้ว ผมอยากฟังดู
ครับ แต่เรื่ององค์ใจเชื่อผม
มันออก ทีนี้คงใจจากหลอก กรุณาอธิบายต่อ คือเป็นนั้นว่าการย่างกฎหมายก็จบลงเพียงแค่นี้ นะครับเราจะสรุปไม่ให้ เฮ้ย มันยังมีหลายขั้นตอน ไม่แล้วครับ ผมลืมไปแล้ว ผมถามจริงๆว่าโกหกทำไม ผมไม่ใช่ว่าโกหกผม เอาไม่โกหกเอาตัวให้ตัวเองแล้วโกหกให้ใครผม ยกให้กูหมอ ผมพอใจ เรามีโลกตามคน พอใจแม่ตายจึงพอโลกคนพี่เพื่อนพอง่ายลงที่ โลกคนห้อง พอง่ายตีหน้า โลกคนทุดองผม พอง่ายกูหมอก แล้วไปรับมันทำไมถ้าไม่รับพอไม่ตายกับกูหมอกกระจายจ๋าตัวบนนั้น ต้องโกหกทุกวันออกทุกวันครับ ถ้าวันไหนไม่ได้โกหกวันนั้นมันเต้นจนจีนเผยกับเต้นไม่ปักนอนกับ เต้นไม่ปักกินกับ โอ้แล้วเคยมีบ้างไหมว่าวันไหนไม่ได้โกหกเรียกว่า ทำไม คือผมน่ะได้จริงแล้วว่ามันนะงกกันจักวัน ทำปลาไม่จริงไม่มากกับ พี่เจ้งก็เกินไป รู้ทั้งรู้ ว่าถ้าเขาไม่ได้โกหกสักวันเนี่ยครูหมอก็จะลงโทษ รวย รวยอย่างนั้นปล่อยหัวรายนู้ก็มากินยากูแล้ว คือยังไง แล้วพี่นุ้ยทำไงคือผมกาว่าพอว่ากำปั๊บผมว่าคืนนี้กูหมอต้องป่าเจนจีนเพื่อไม่ใช่ปักดอนต่อเจ้าก็ไม่ปักทำไรครับแน่นอนที่สุดผมตัดสินใจในหน้าที่สุดท้ายปล่อยให้เด็กไม่มา พี่นุ้ยทำไมผมตัดสินใจออกตัวเองครับ โกหกตัวเอง แล้วโกหกยังไงโกหกตัวเอง ผมทำได้ครับ พี่นุ้ยบอกหน่อยที่บอกเคล็ดลับหน่อยที่การโกหกตัวเองนี้ทำยังไง คือผมตัดสินใจผมออกตัวเองครับ ผมจะเคยออกมายืนเหี่ยวครับ พอเหี่ยวได้ถึงผมเก็บล็อบ ทำไมก็ออกว่าชุดครับ แล้วตกลงกางเกงเปียกหมดกับผมออกแต่ว่าเคยไม่ออกเหี่ยวปื้อครับ โอ้ ปวดหัวอย่างเราก็ไม่รู้นี่ปวดหัวมาก แต่ว่าบ้าเหรอ พอได้บ้าตามกันได้บ้าตายโน่นหน่อยเนี้ย บ้ากันนั่น